สวัสดีค่ะ มาพบกับ เอส ซี พี่สีอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่สีมีรุ่นพิเศษนะคะมาแนะนำนั่นคือ มาสด้าได้เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี และได้ผลิต Mazda ถึง สาม รุ่นนะคะสำหรับเป็นรุ่นพิเศษค่ะ นั่นคือ Mazda สอง Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ ในส่วนวันนี้พี่สีจะมาให้ดู Mazda สอง ค่ะ ตัวนี้ Mazda เขาทำจากรุ่น S Letter นะคะ แล้วมาทำเป็นรุ่นเฉลิมฉลอง Mazda ครบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ มาเริ่มจากอันดับแรกเลย ความพรีเมียมนะคะ เริ่มจากกุญแจก่อนเลยนะคะ ตัวนี้มีความพรีเมียมนะคะ ก็จะมีกล่องที่เป็นโลโก้ร้อยปีนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบ นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย ปี ความหรูหรานะคะ แล้วก็จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบค่ะ อันนี้ก็ครอบเก็บไว้เลย ซึ่งแตกต่างจากรุ่น S Letter ปกตินะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้ จะได้เห็นความแตกต่างค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของความพรีเมียม ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะ ปั๊มโลโก้ Mazda สีแดงค่ะนะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ สามารถเก็บคู่มือประจำรถ และก็สมุดรับประกันค่ะ ลูกค้าสามารถเก็บบัตรเครดิตใส่ในช่องนี้ได้ด้วยนะคะ อเนกประสงค์มากๆค่ะ อันนี้เก็บก่อนเลยนะคะ ความแตกต่างระหว่าง Mazda สอง รุ่นเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีของ Mazda กับรุ่น เอส แอล นะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะคะ ความแตกต่างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ดุมล้อ ซึ่งปกติใน Mazda สอง รุ่น เอส แอล จะเป็นสีดำ แต่รุ่นครบ หนึ่งร้อย ปีของ Mazda จะเป็นสีแดงและปั๊มโลโก้ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ถัดมานี่คือล้อแม็กนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ถัดขึ้นมานะคะ เพื่อความพรีเมียมและความโดดเด่นหรือเป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่น หนึ่งร้อย ปีของ Mazda นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย year หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบ นะคะ ก็คือครบ หนึ่งร้อย ปี มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของภายนอกก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ กับรุ่น เอส แอล แต่พอเราดูข้างในค่ะ จุดเด่นมากๆเลย เบาะก็จะเป็นสีแดงนะคะ bucket seat สีแดง ผสมกับ หนังสีดำนะคะ ปั๊มโลโก้นะคะ พรีเมียมมากๆนะคะ ปั๊มโลโก้ Mazda การตัดเย็บที่พรีเมียมนะคะ อ่าต่อมาด้านล่างนะคะ พื้นจะเป็นสีแดง พื้นของรถจะเป็นสีแดง จากที่เราใช้ Mazda สองนะคะ จะเป็นสีดำรุ่นปกติในรุ่น เอส แอล รุ่นพิเศษของเราจะเป็นสีแดงและปั๊มโลโก้หนึ่งร้อยปีค่ะ แผงประตูถ้าเป็นรุ่น เอส แอล จะเป็นสีดำ ถ้าเป็นรุ่นพิเศษของหนึ่งร้อยปี เราจะเป็นหนังสีครีม มีความประณีตตัดเย็บได้ละเอียดมากๆเลยค่ะ สังเกตจากตะเข็บนะคะ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเช่นกันค่ะ แผงกั้นประตูก็จะเป็นสีขาวครีม ซึ่งมีการตัดเย็บที่ประณีตมากๆค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Mazda สอง ครบ หนึ่งร้อย ปีนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เก้า เอส ซี พิสิทธิ์นะคะ Mazda สอง นะคะ รุ่นนี้เราผลิตเฉพาะสีขาวมุกเท่านั้นนะคะ ย้ำสีขาวมุกเท่านั้นค่ะ ในส่วนต่อไปไปติดตามรับชมกับ Mazda สาม กันเลยค่ะ
สวัสดีครับผม เอส ซี ออสนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราดู Mazda สองไปแล้วไปแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับก็จะเป็นในรุ่น Mazda สาม ในรุ่นของหนึ่งฉลองหนึ่งร้อยปีนะครับของ Mazda นะครับ จุดแรกนะครับ ที่เราเห็นได้เลยก็คือจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับที่มีสีที่เปลี่ยนไปจะมีขนาด ใหญ่เท่าเดิมสิบล้อสิบแปดแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นเป็นสีดำเข้มนะครับแล้วก็มีโลโก้หนึ่งร้อยปีนะครับแล้วก็จะมีเพจหนึ่งร้อยปีติดเป็นสัญลักษณ์ให้ด้วยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ฉลองหนึ่งร้อยปีเป็นรุ่นพิเศษรุ่น limited นะครับแล้วก็นอกจากนี้กุญแจของในรุ่นนี้ก็จะเป็นตาปั๊มหนึ่งร้อยปีนะครับพร้อมกล่องกุญแจนะครับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่ามีตรงไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นการตกแต่งภายในคอนโซลของหน้ารถของ Mazda สามคันนี้นะครับ จะเป็นสีขาวตัดกับดำนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นสีแดงนะครับพร้อมกับ พรมปูพื้นทางด้านล่างก็จะเป็นโทนแดงหมดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของทางด้านบนนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับ จะนำรุ่น เอส พี เท่านั้นนะครับแล้วก็รุ่นร้อยปีของเราต้องบอกก่อนว่า จะมีเฉพาะสีขาวมุกนะครับผม Mazda สามนี้จะมีทั้งสี่ประตูแล้วก็ห้าประตูด้วยนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยปีจะเพิ่มซันรูฟมาให้เลยนะครับซึ่งรุ่น เอส พี ปกติจะไม่มีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ อ่า ทางด้านในก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับในรุ่นห้า ห้าประตู สรุปว่ารุ่น Mazda สาม หนึ่งร้อย ปีนะครับ จะมีเฉพาะสีขาวมุกรุ่น เอส พี นะครับจะมีทั้งแบบ สี่ ประตูแล้วก็ ห้า ประตูนะครับนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ Sunroof นะครับ แล้วก็การตกแต่งภายในแบบใหม่หมดจะเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ความหรูหรายิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูได้ครับที่ PIJITPHET ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นต่อไปเลยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมพลมาด้าครับ วันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะครับ กับวาระพิเศษของ Mazda Motor Corporation นะครับ คลิปนี้พลจะพาทุกท่านเข้ามาชม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ในรุ่น หนึ่งร้อย ปี Anniversary Edition นะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ในรุ่นนี้ถูกอัปเกรดขึ้นมาครับ แล้วมี เจ็ด จุดหลักๆ ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีมากยิ่งขึ้น เราไปไล่กันดูครับ เริ่มต้นจากฝาปิดซุ้มล้อนะครับ ที่มีการสแตมป์ตรา หนึ่งร้อย ปีสำหรับ Mazda นะครับ ขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียม plate ที่สแตมป์หนึ่งร้อย ปีของ Mazda นะครับ แผ่น plate นี้ติดไว้ทั้งซ้ายขวานะครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งของตัวรถนะครับ สิ่งที่ทำให้รถ Edition นี้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นก็คือการตกแต่งภายในนะครับ เราไปดูกันภายในครับ ว่ามีความสวยงามพิเศษมากน้อยแค่ไหน เชิญครับ ทันทีที่เปิดประตูนะครับ เราจะพบความโดดเด่นเลยทันทีสำหรับงานตกแต่ง interior ภายในก็คือเบาะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วหัวเบาะจะถูกสแตมป์เป็นโลโก้ หนึ่งร้อย ปีสำหรับ Mazda Motor Corporation นะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นหนังสีครีมนะครับ ตกแต่งพิเศษและตัดสลับกับหนังสีดำนะครับสำหรับแผงข้างประตู ตัวคอนโซลหน้าสำหรับแดชบอร์ดนะครับ ในรุ่นปกติจะเป็นสีน้ำตาล แต่ในรุ่น Edition พิเศษแบบนี้เป็นสีดำนะครับ ตำแหน่งต่อไปเป็นคอนโซลด้านกลางนะครับ ตกแต่งพิเศษด้วยหนังสีครีม เป็นที่พักแขนไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งส่วนที่ทำให้รถ Edition พิเศษสำหรับ หนึ่งร้อย ปี Mazda Motor ก็คือตัวพรมตัวพรมของ Mazda นะครับ ทั้ง สาม รุ่นไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็จะมีแผ่น plate ติดแบบนี้เป็นอลูมิเนียม plate นะครับ one hundred year หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ เพิ่มความหรูหราและพิเศษมากยิ่งขึ้น เราเห็นด้านหน้าแล้วนะครับ เรามาดูเบาะตอนหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะหนังสีแดงครับ เพิ่มความหรูหราและพิเศษมากยิ่งขึ้นสำหรับรุ่น Anniversary Edition นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนี้สามารถเข้ามาเยี่ยมชมรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ one hundred year anniversary Edition นะครับได้ที่โชว์รูม Mazda อุบล PIJITPHET หรือสามารถทักมาที่พลก่อนนะครับดีที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ มาพูดคุยกันก่อนมาเยี่ยมชมรถทั้งสามรุ่นสำหรับรุ่นพิเศษนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับรถรุ่นพิเศษทั้งสามรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ในรุ่น หนึ่งร้อย ปี Mazda Motor Corporation นะครับ Edition นี้ มีพร้อมให้กับทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูม Mazda อุบล PIJITPHET แล้ว ซึ่งราคาเปิดเผยอย่างเป็นเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ New Mazda สอง
มาสด้าสอง ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
มาสด้าสามนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
และรุ่นสุดท้าย ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งราคาจำหน่ายทั้งสามราคานั้นรวมค่าสีขาวมุกไปแล้วเรียบร้อยนะครับเลือก Mazda
เลือก
เลือก
เลือกพิจิตรเพชร
พิจิตรเพชร
PIJITPHET
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me.